สวัสดียามเช้าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ เราหาอยู่หากินเนาะ
พากันมาส่อนแมงดาแมงตับเต่าอีกแล้วจ้ะ มาที่เดิมแต่มาอีกฝั่งนึงตะกี้เราอยู่อีกฝั่งพุก มาลุ้นกันฝั่งนี้ที่มีบ่ พี่น้อง
ยังอยู่พูดเลย
พี่น้องคนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสาวติ๊กนำเนเด้อจ้า พาหาอยู่หากิน ตามท้องถิ่นที่เรามี มือนี้มาเหยียบแมง ตับเต่า แมงดา มามือหันคือจังว่ามาแป๊บเดียวยามแรงคือได้ มือนี่ตั้งใจมายามเช้า จะเป็นยังไงหนอ ยังไม่เจออย่างเลย พ่อคนมาเหยียบอยู่ได้เนี่ยบางคน
อืม
จ้ะย่ำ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 แบบนี้เลยจ้ะ เตะเข้า
มีแต่กุ้ง
มันจะกุ้งบ่ สวิงก็ไปเบิ่งเลย บ่งามก็เลยบ่ซื้อเอาไว้มือใดมันมารถใหม่งามๆแล้วค่อยไปซื้อ มันไปเบิ่งอยู่จ้ะสวิงแบบมีด้ามพี่น้องว่าถ้าใช้สวิงมันจะง่ายกว่าแม่นอยู่จ้ะ ไปหาซื้อแล้วมันบ่ถูกใจ ช่วงนี้ก็ใส่ถึงไปก่อน อ่ะให้บอกเคนเหยียบเหยียบแถวนี้ก็คือจังเงียบเงียบ แถวใดมีหลายๆจังถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะบอกเคนเนาะ
อืม
โซน บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวสิย้ายที่ย่างขึ้นมาพอไม่เห็นแหนงแล้วไหม
งามงามสติ๊ก
รถถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้พอ
นี่พุ่นน่ะโอ้ยอันนี้ก็เนาะ
เฮาหาอยู่หากินเนาะเจอของกินเฮาก็อ้าว ตื่มกันพ่อของเก่าสติ๊กยังไม่ได้แกง
เจอแบบนี้สักสิบก่อนี่นี่นี่
เอาไปต้มผสมกันไว้
นี่นี่
โอ้หลายแหนงดูบอกเห็น
หลายเลยแหละสติ๊ก เจอแบบนี้สักสิบก่อนี่ โอ้โอ้ เย็นมีพยาธิดอกนา
<laughs> มาสุมน้ำไม้ถอดหมวก
นี่ดิ ผู้
โอ้
นะ
โอ้ ยังเด้อข้างบนยังแหนงอยู่
เดี๋ยวเอาหมวกนี้ก่อน
โอ้ขอแกงเลย
<laughs> นี่โอ้ยสองกอกระเพาะมันนี่มันต้องพอติด
มันทางบุมีฮอตสองฮะนะ ช่องเบิ่งข้างล่างนี่เด้อ
นี่ ไม่กำเลย
อ่ะโชว์ดู
โอ้
โอ้ กอเดียว
กอเดียว
มันมีหลายกออยู่พี่น้องสุ่มหน่อไม้ค่ะมันหักออกกอเดียวนี่
โอ้โหเลยเนาะ
ส่องเบิ่งดู ก้อนนี้ก็บ่มีนี่ค่ะ
ล่างข้างบนนี่จะขึ้นข้างบน
เนี่ย อืม
นี่
พอได้เอาไปตื่มกัน
พอได้ต้มอยู่ได้ พอได้ต้มอยู่ได้
อ่อนๆสุ่มหน่อไม้บึด
ครับกับตอนนี้เราได้ พักแล้ว พักลวก
<laughs> ไป
ครับหาเนื้อเกี่ยวไป
ไป
ว่าวก่อนแล้ว ได้ไม่ได้
หาอยู่หากินเราก็ต้องมีตาหวังว่าวโลด บเกี่ยวหรอกจ้ะเป็นแล้ว โอเคว่าได้ปลาพี่น้อง ปลาช่อนกับแมงตับเต่า
มีกระเต่า
เหยียบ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 แล้วเขาก็เตะเตะเตะหรือกวาดเข่าจ้ะ
อืม
ได้สิ่งที่เราต้องการเราก็เก็บให้ได้แล้วก็ เททิ่มแล้วก็ไป เตะใหม่ เหยียบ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 มันจะแล่นขึ้น แล้วเขาก็กวาดกวาดเข่าเตะเตะเข่าประมาณนี้จ้ะ ต้องใส่กำลังอยู่ด้วยจ้ะ
อืม
แมงอะไร
กระเต่า
แมงตับเต่า
เต่าออกข้างหลัง
มันเป็นตาสังกับแมงตับเต่า หาอยู่หากินแล้วจ้ะแต่ละมือเราบ่รู้ดอกว่า หาสิได้บ่ได้มานบ่มาน แต่เราก็ต้องออก หาอยู่หากิน เพื่อลดค่าใช้จ่าย ซื้อบ้างบางอย่าง บางอย่างเขาก็หาเอา บางอย่างถ้ามันได้หลายเขาก็เอาไปขาย เพื่อเลข สิ่งที่เราบ่มีที่ต้องซื้อ
อุ้ยสองตัว
นั่น
นี่
ว่ามันอยู่แคมบอกเคน แมงตับเต่า
สองตัว
ถ้าบ่ได้คุยกันไว้ถ้าบ่ได้นี่ก็สิไปหาเก็บผักจ้ะสิไปเบิ่งดอกผักม้วน เผื่อมันใหญ่ขึ้นมือนี่ โอ้โอ้ เซเซเซ <laughs> อันนี้มันของขาเพิ่น หญ้าหญ้าป้อง เนี่ยมันอยู่เค็มๆฮะแหละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ติดเนี่ย
เอ๊ะ
ติดเนี่ย มาเอา
อืมทะลุหัวสติ๊กดิ <laughs>
หนา นี่
อืม ตัวที่สองบาทแรกก็ได้
เรียกว่าเพิ่นลงมาหนองนี่มั้ย เนาะ
แม่นจ้ะ มันมานให้แน่ของใหม่ มาเจิมของใหม่ได้เนี่ย
เหยียบแตกได้อยู่ดอก เหยียบแตกเลย
ระวังตอ เหยียบย่ำอยู่หันแหล้วลบไปลบมาอยู่ มันหักแตกถ้ามันมี แตกกับบางเทื่อบ่มีก็ มันก็บ่มีเด้
นี่
บ่มี มึงหาได้ปลาเข่งอยู่นี่เนาะ ปลาเข่งหรือปลาหมอ บ่มีอ่ะให้บอกเคนเหยียบเรื่อยๆก่อนจ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บดอกอึโอ้ ดอกมักบวบสติ๊กแนมเห็นเลย บวบ เม็ดมันหล่นมันขึ้นเองตามเครือห่วยจ้ะเครือหนองค่ะดิ ดอกเหลืองเต็มเลย เก็บมาใส่ไว้ใส่แกงหน่อไม้ มาพี่น้องบ้านนี้มาเก็บดอกบวบ เมื่อไว้แกงใส่หน่อไม้
เก็บเอาแบบนี้เลยเนาะ
จ้า ดอกตุมๆมาเก็บเอาเลย
บอก แบบนี้
จ้านั่นแหละ เก็บเอาแต่ดอกมันเลยบอกเคนมันมันเหนียวกะเออนั่นแหละ
อืม
หมากมันก็มีด้วยจ้ะฮะดิ มันขึ้นเองด้วยจ้ะเม็ดมันหล่นอะไรเนาะ
เม็ดมันมาน้ำหน้าน้ำหนัง
มึงร่องรอยไผ่มาไผ่ก็เก็บฮะดิมีหอยเย็บ
มันมาน้ำหน้าน้ำหนังแบบนี้นะ
หมากมัน ฮะหมากน้อยเอาเนี่ย นั่นแหละ เฮาสิบเก็บแต่ยอดฮะเลย <laughs> มันดึงเอามือจนเหี่ยวเลยจักไผ่มาเอา ดึงจนมันสิขาด ยอดมันบ่เอาไว้มันเป็นหมากมันจะได้เรื่อยเรื่อยไปเรื่อย เอาดอกมัน
ดอกมันหลายอยู่นะ
นี่ดิ ดอกตุมๆ แต่จะเป็นหมากอ่อนกับโบเก็บอ่อนแหงไว้ให้มันใหญ่ นี่จ้ะถ้ามันเป็นหมากลักษณะของมันเป็นลูกเป็นหมากนี่มันจะเป็นแบบนี้นี่ดิ นี่ดิ
จ่อหลายอยู่ได้หมา
โจลายุ เราก็จะเก็บเอาแค่แบบนี้ ดอกเพิ่นแบบนี้เอาไปแกง แกงใส่หน่อไม้เว้ยของคู่กันเลย อยากเก็บคือกันตากล้องก็ได้
<laughs> คันไม้คันมือ
เดี๋ยวให้บอกเคนเก็บดอกบวบก่อนจ้ะเดี๋ยวจะพาไปเก็บดอกผักม่วนอีกเนาะบอกเคนเนาะ สอนมือนี้โมหมานปานไหนไปหาเก็บผักจ้ะ เห็นน้ำพากระลงมาสอนเบิ่ง บ่มีหยัง แต่ตึงให้บักเคนเก็บหมักไห้ บ้านพี่น้องสิเอิ้นบักไห้เนาะบ้านสติเอิ้นบักพู
ดีกินเลยดินะ
ไว้เมื่อตำ ขาดบ่
บ่มัน
บ่ เก็บเอา หมากพอดีแซ่บเลยนี่ เอาไปกินกับป่นกับแจ่วก็ได้เด้อจ้ะหมากนี่
คล้ายๆหมาก
นั่นแหละ
ไม่คล้ายเขากินอย่างนะ ไอ้ มะเดื่อ
อืมอารมณ์เดียวกันเลย
รวมกัน ตำเมี่ยงเนี่ยแบบที่
แม่น
แซ่บอ่อนๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กินมือนี่ หาแต่ส้ม
หมักให้ หมักโพ บางใบกัน
นี่จ้ะ อ่ะเก็บเอาอีกเนี่ยบ่พอสำเนียงเอาเบิดง่าเลย ไปเราหาของกินต่อจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเขาสิได้อย่างแน่เนาะบอกเคนเนาะ
แม่นเดาะไปเรื่อยนี่แหละ
เหาะเหาะแล้วมือนี่
เรื่อย มาแล้ว
ฮ่า
โอ้โห เอา
เหาะเหาะมือนี่ ได้อย่างแน่มาเบิ่งกันจ้ามาเบิ่งของก่อนกับแรก ไฮไลท์ <laughs> ว่าได้อย่างพี่น้องมือนี่ ปฏิสิกโอ้ยแกงใส่หน่อไม้ กันนี่ ได้อย่างแน่
เป็นไม้
หน่อไม้หนึ่งกำโอ้แกงหนึ่งผู้เด้อนี่หน่อไม้นี่
ไม้มา ให้ กินเป็นผักเอาไว้ตำก็ได้
บะกอก
บวบไม่เกงใส่หน่อไม้มันก็โอ้ยครบเครื่องอยู่
<laughs> เจออย่างก็เก็บเบิด
เดี๋ยวอย่างนั้นเก็บป้าเอ็ดเลย
บวบ แกงใส่หน่อไม้พอดีเลยได้นี่เนาะ
อืม แม่น หาอยู่หากินเขาก็บอกบ่ได้ดอกว่าเช้ามาเฮาสิเจอหยังหรือบ่เจอหยังสิว้าวหรือบ่ว้าวสิหมานหรือบ่หมานมันก็แล้วแต่มื้อเนาะหนนะ
แม่น
ธรรมดา
ฤดูแล้งนั่นแหละ
แม่นมันเป็นเรื่องธรรมดาถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่า ถึงแม้มันสิบ่มีหยังให้เบิ่ง
<laughs>
นะ ก็รู้
ของ ของบักใหญ่
แม่น
ได้ปลาคอตัวนึงอ้าเจิมของหมานอยู่เด้อ
เนาะ ก็รู้ว่ามันสิบ่คุ้มเนาะ
หืม
แต่มันก็ต้องเสี่ยงเนาะ
มันต้องเสี่ยง
มันต้องเสี่ยง ชีวิตต้องการความเสี่ยง
สิบโมงพี่น้องตอนนี้
สิบโมง
ไปแต่เช้าโหเผื่อกลับมา ยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยนี่
ธรรมดา ครับอืม
เดี๋ยวสติ๊กจะเอาหน่อไม้ไปแกงจ้ะหน่อไม้ที่
นี่
มื้อนี่สติ๊กจะเอาไปต้ม
อืม
แกงใส่บวบ แต่สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้ะ
ครับแต่ก็ต้อง
เพราะว่าเวลาหานานแล้วเนาะเผื่อสติ๊กต้มเผื่อสติ๊กแกงก็ใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมงพู้นแหละเผื่อได้กินกับข้าวเที่ยงพอดี
มาเป็นอย่างแม่ ครับ ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาเบิ่งจนจบเนาะนะก็ต้องขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวเคกับสาวติ๊กตลอดเสมอมาครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า